สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ อยู่ผมนะครับแอดปอนในช่อง IRONMANZING นะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกรถ กระบะ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นรถติดเครื่องเสียงนะครับผมเห็นน้องๆอยากได้รถติดเครื่องเสียงแนวๆแบบเครื่องเสียงเต็มๆอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จัดให้นะครับผมคันนี้ล้อเป็นล้อแดกนะครับนี่ประมาณนี้เลยเป็นล้อห้าก้านนะเป็นอะไรเนี่ย ดี วาย ดี วัน
ดีวันเอฟดีวันเอฟ
ล้อเวล
อ๋อเวลอ่ะมัน
เรา
มันเขียนตัวดีกับเลขหนึ่งอ่ะผมก็อ่าน ดี วัน ดิสัส
เราเวลแต่แต่รุ่นดีวัน
อ๋อเหรอ มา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 ดูชุดภายในครับโบใหญ่โบก็โบใหญ่ๆเลยครับแล้วก็มีชุดท่ออินเตอร์สวยๆเลยนะครับผมเอ่อแล้วก็เดินสายแบบคนประหยัดงบเนาะก็เป็นท่อสีเหลืองนะครับเสียนัดมันจน แล้วก็แม่งรถลิเกชิบหายเลยพี่นัท <laughs> ชุดหน้าไม่อย่างลิเก เหลืองแดงส้มฟ้า โอ้มาครบเลยนะครับมีชมพูมาด้วยโอ้มีดำด้วยโอ้กูยอมแล้ววะ
กระบะลิเก
เออแบบไฟกระพริบอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยเอ้ยแต่ว่าของเขาจ้าบนะตาเป็นตาเทๆด้วยเหี้ยลิเกของจริงกูบอกเลยอ่าดีนะครับมาดูชุดหลังกันดีกว่าลำโพงจัดเต็มนะครับแซกจัดเต็มเบสจัดเต็มนะครับผมแล้วก็มีโคโยตี้มายืนสะโบกสะบัดอยู่หลังรถนะครับวันนี้นะครับผม ขอฟังเสียงเบสแน่นๆหน่อยดิพี่นัทเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่าเออนี่ข้างหลังรถก็จะประมาณนี้นะครับไปดูข้างในข้างในก็เครื่องเสียงจัดเต็มเหมือนกันนะผมสองประตูนะครับนี่จัดเต็มแบบนี้เลยนะครับผมนี่ข้างนี้ก็จัดเต็มนะครับผมนี่ นี่เครื่องเสียงแอมสวยๆนะครับนี่ข้างๆประตูอะไรเพียบเลยนะครับโอ้โหอย่างเยอะไอ้เหี้ยมึงขยันเอามาใส่จังครับพี่นัทนี่ยังไม่หมดไอ้เหี้ยใต้ใต้เนี่ยไอ้ บออะยังเป็นเครื่องเสียงนะทุกคนแล้วก็ power นะครับตรงนี้เป็น power สามตัวนะครับลำโพงเยอะขนาดนี้สมควรแล้วแหละควรเยอะกว่านี้อีก power <laughs> โคตรเยอะ
เปิดที่ตูดสั่นเลยอะพี่ปอ
เออ ไปพี่นัท
เปิดที่ตูดสั่นเลย
ไปเอารถมา วันนี้เราจะไปโชว์เครื่องเสียงกันนะครับผมไปเอารถมา วันนี้ไปโชว์เครื่องเสียงกันที่ไหนดิ งานวัดปะงานวัดปะไม่เอาไม่เอาไปโชว์เครื่องเสียงกันไหนดีวะอาโลตัสโลตัสไปโชว์เครื่องเสียงหน่อยเดี๋ยวไปเปิดเพลงที่นู่นนะครับผม
โอ้โห
แวะเต้นโจ๊กกันหน่อยเดี๋ยวเปิดเครื่องเสียงนะครับผมไป
ดีพี่ปอ
พี่นัทขอเพลงเดิมนะครับพี่นัทเพลงที่เราฟังกันก่อนหน้านี้ที่ว่าเบสมันแน่นๆแบบเพลงอะไรนะเออต้องจัดแล้วแบบโจ๊ะๆนะเสียงแน่นๆไปเลยเอาเร็วดิรถเครื่องเสียงคันอื่นแม่งช้ายังวะแม่งไม่แรงเลยสู้รถผมไม่ได้คันนึง
นำไปก่อนเลย
มันเปลี่ยนสีไม่มันมันมันเปลี่ยนสีไม่ได้คือที่มันเป็น
เร็วๆมาเร็ว
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เดี๋ยวเป็นประตูนะครับประตูเป็นเวสนิทครับโอ้ยบัสชนอีกกูจะใส่เข้าไป
ไม่ชนไม่ชนพี่ไม่ชน
เฮ้ย texture ตรงนี้สวยว่ะนี่จอดถ่ายรูปตรงนี้สักรูปนี่น่าจะเท่น่าดูนะ ถ่ายรูปก่อนนะครับผมไปพร้อมพร้อมยัง ไปเดี๋ยวเราไปเปิดที่นู่นนะครับเดี๋ยวไฟหมดนะครับเราต้องไปบ้วงไฟก่อนนะเครื่องเสียงลากไฟไม่พอนะคันนี้นะจัดเต็มก่อนนี่รู้เปล่าว่าเห็นเครื่องเสียงเยอะๆแบบนี้นี่จัดกล่องจัดเต็มมาเลยนะครับพวกกล่องพวกกงพวกกล่องควันดงควันดำนี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงดีกว่าเบาเกินนะ เบาเกินผมไม่ชอบนะ นี่ไป ลุยลุยลุยมาทางนี้ไปทางนี้นี่สัตว์โค้งดิฟไปหนึ่งที เข้าทางนี้นะครับผมไปสัตว์ยาวๆครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องทางนี้ดิวะ
อือหือ
โอ้ยเนาะ
บายตัดไปหนึ่งที นี่เป็นไงทุกคนเสียงตัดผมบอกเลยเร้าใจ ซัดยาวเลยทางนี้ครับผม ใช่ป่าวะใช่แหละ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยที่เดิมเลย
ใช่ใช่ถูกแล้ว
ไม่ถูก
เอามาขับมาที่เดิมดีกว่า
หลงเหมือนเดิมเลยเหมือนวันนั้นน่ะจำได้ไหมโอ้ยบาสไอ้บาสมึงกับกูหลายรอบไปได้แต่กูว่าได้ต่อยกันเลยค่ะ
โอ้ย โอ้พี่ก็ดูพี่ขับย้อนสอนมาเนาะ
ยอดสอนอะไรกูขับถูกเลนแล้วมึงอะยอดสอนบาสโอ้
จอดจอด จอดจอดนะ
โอ้ ดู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 การขับเขานะครับไปแล้วทาง
อ้าว การขับคนเทพนะน้องบาสนะ มาดิสนัทเอากับผมเปล่าผมติดเครื่องเสียงแต่ผมก็แรงนะผมบอกว่า ต
เอาเฮ้ยรถกูมันตามไปไม่ทันเลยวะ
ี นี่ ยัดในตัดไปอีกเฮ้ยลืมทำลูกลืมทำลูก โอ้ให้แดกก่อนลืมทำลูกมาทำลูกแล้วนี่บอกแล้ว ตัดสองทีไปควันดำเต็มถนนไปแล้ว ควันดำเต็มถนนไปแล้ว ควันดำเต็มถนนไปแล้ว
เออดีรถกูก็
นี่มาดิเสียนัดเป็นไงแดกเป็นทุ่ง เหมือนแรงอ่ะ นี่ไปยาวๆทุกคน ซัดยาวไป ซัดยาวไป
อืมอยู่ อืมอยู่
ซัดยาวไปตัดไปหนึ่งทีตัดอีกที เอ้ยไม่ตัดแล้ววะ แรงเอาเรื่องแล้วทุกคนปั๊บดิฟนี่ไปหนึ่งทีการขับมี step นะไอ้แกบาสไอ้บาสเดี๋ยวมึงได้ต่อยกูแน่เสียงานก่อนเดี๋ยวมึงได้ต่อยกูแน่
เอา โอ้ย พี่อะผมบัฟมานะ
อืมปิดในตัดก่อนครับ
โอ
ฉีดมาก้เดี๋ยวหมดถังนะ ปิดก่อน
เขาโกงผู้เล่น
ฉีดมากไม่ได้เดี๋ยวหมดถัง แพงนะในถังในในโตมันก็แพงนะครับผมก็เลยฉีดเยอะไม่ได้แล้วทุกคนนะ
เออ
ไป
ก็พี่บา
ยาว
พี่นัท
สกินครับ
พี่ขับเลยโอ้
พี่บาสกิน
ๆยาวๆไป ยาวยาวไปยาวยาวไปยาวยาวไปนี่ตัดแล้วตัดแล้วนี่ได้แค่นี้แหละครับไม่ฉีดนะไม่ฉีดนี่ ไม่ฉีดก็ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวขึ้นทางนี้เลยนะผม
เรือพากเรือภาคเรือ
นี่เราขึ้นแบบทางลัดนะ ไปเข้าทางนี้มาเลยไปเลยตัดนะถึงแล้วผมถึงแล้ว นี
เออ่เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ ถึงแล้วถึงแล้วนะครับผมเอ้โคตรเท่ พวกไก่ขับช้านะครับพวกเต่านะพวกเต่าข้างหลังอะ
พอ
จอดแรกสองฝั่งสองฝั่งไม่ได้ลง
พอลงมาไฟเลี้ยว
สองฝั่ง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 มายืนเต้นตรงนี้
อ๋ออ๋อนึกว่าลงไว้ ถ้าลงไว้
พี่นัทจัดเพลงหน่อย
ถ้าพี่ลงไว้คันนี้ ถ้าพี่ลงไว้เพราะคันนี้มันมีไฟตัดตัดหมอกไงข้างล่างอ่ะมันเปิดได้ด้วยใช่เปิดได้ถ้าพี่ลงไฟเลี้ยว
ใช่เหรอ โคตรเท่
ลงไฟไฟเลี้ยว
โคตรเท่
ไฟตัดหมอกข้างล่างเปิด
มาแล้วมาแล้วทุกคนมา อาร์ เจ็ด หน่อยเป็นไรไป มาเต้นดิ
เอ้าไอ้เวนเอ้ย
เออ โจ้หน่อยครับ โอ้เพลงแม่งโคตรเศร้าเลยไอ้สัตว์
เอา โอ้ย
พี่
โอ้ยเมื่อกี้ให้กูมาเต้นหรือให้กูมาเศร้าเดี๋ยวพี่ดาโอ้เจเลยเจเลยนะ
เจริญเจริญเด้อ
นี่เอาแล้วเอาแล้วท่อนฮุกมาแล้ว ว้าว นี่ ว้าว เออสนุกจังสนุกจังเลยสนุกจังเลย ที่เนี่ยสนุกไหม สนุกไหมโอ้สนุกมากๆเลยครับเสียนัทเพลงโคตรโจ้เลยครับ
เอา ไม่ไหวเลย
เสียนัทสนุกจังเลยครับโคตรสนุกเลยครับ
อย่างยั่วเลย
เออสีบัวตายนะกูนี่ตายแล้วไอ้ซัดดิ อ่าดิ
ยั่วเลยวะ
เว้อเว้อติดลิขสิทธิ์แน่นอนเออ เออ
ร้อย
ติดลิขสิทธิ์แน่นอนลง
เอา
หาย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับวุ่นวายพอแล้วนะครับขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
เอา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 